สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PK Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำวิดีโอตัวอย่างการติดตั้ง Android Auto นะครับ ให้สามารถดู YouTube บนหน้าจอรถยนต์เราได้นะครับ ด้วย หก ขั้นตอน โดยที่เราไม่ต้องไปปลดล็อกโทรศัพท์หรือรถยนต์นะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าดูได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ผู้ขับขี่ดู YouTube ขณะที่ขับรถนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลย ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เตรียมความพร้อมของโทรศัพท์ให้สามารถส่งภาพวิดีโอไปแสดงยังหน้าจอของรถยนต์เราได้นะครับ ตัวอย่างในคลิปก็จะเป็น vivo วี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ครับ แล้วก็เลื่อนมา เลื่อนมา แล้วก็ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ เรากดเข้าไป แล้วก็ไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ กดเข้าไป แล้วก็ไปที่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของรุ่นนั้นๆนะครับ ก็กดเข้าไป เหมือนเป็นเฟิร์มแวร์ครับ กดประมาณเจ็ดครั้งนะครับ ก็ให้มันขึ้นเป็นโหมด นักพัฒนานะครับ อ่า นี่มันขึ้นมาแล้ว เสร็จครับ แล้วก็กลับออกไป ครับ กลับออกไป ครับ แล้วก็ไปต่อที่ ระบบนะครับ อันนี้ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปในระบบปุ๊บ มันก็จะขึ้น ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไป ครับ แล้วกดเปิด ครับ แล้วกดตกลงนะครับ แล้วก็ เลื่อนมาที่การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ กดตกลง ครับ อันนี้ก็กดออกไป กดออกไป ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าใครทำตามขั้นตอนนี้แล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองครับ คือการถอน Android Auto ที่มากับเครื่องออกครับ เพราะว่าเวอร์ชันที่ถูกติดตั้งมากับโรงงานเนี่ย เวอร์ชันมันจะสูงเกินไปนะครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์เขาก็จะบล็อกข้อมูลบางอย่างนะครับ ไม่ให้เราสามารถแก้ไข ข้อมูลในแอปได้นะครับ หรือว่าถ้าหากเครื่องไหนเนี่ยไม่มี Android Auto อยู่แล้วนะครับ ก็คือให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ ครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ กดไปตรงแว่นขยายนะครับ ข้างบน แล้วก็กดค้นหาแอปที่เราต้องการนะครับ นั่นคือ Android Auto นะครับ อ่า ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา จากนั้นก็กดเข้าไปครับ เข้าไป อ่า ก็จะเห็นไข่ปลาสามจุดข้างบนครับ เรากดเข้าไป แล้วก็ทำการถอนการติดตั้งครับ กดไป อ่า มันก็จะเขียนรายละเอียดบอกนะครับ ว่าต้องการทำหรือไม่ แล้วก็ตกลงไป ครับ อันนี้ก็ถอนออกไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่า แอปข้อมูลทั้งหมดก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้เราก็ กดออกไปนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ การถอน Android Auto ออกจากเครื่องนะครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือดาวน์โหลด Android Auto นะครับ เป็นเวอร์ชัน หกจุดสามจุดหกหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็มาติดตั้งลงเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ทาง ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เปิดให้ สามารถเป็นนักพัฒนาได้นะครับ ในในหน้าของแอปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะโหลดเวอร์ชันนี้มาติดตั้งลงกับเครื่องเรานะครับ ครับตัวอย่างนะครับ นี้เข้าไปใน Google นะครับ search คำว่า Android Auto เอ พี เค นะครับ นี้เดี๋ยวสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ จะได้โหลดกันง่ายๆ ครับ แล้วก็คลิกเข้าไป ครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ อ่า ก็เจอ Android Auto เอ พี เค นะครับ อ่า กดเข้าไป ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ครับ ตอนต้นๆจะมีตัวเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ที่อยู่ข้างบน อ่า เรากดที่ See More ครับ อ่า เรากดออก แล้วกดกากบาทนะครับ ให้โฆษณาเด้งขึ้นมาขั้น อ่า แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เวอร์ชันเก่าๆจะอยู่ด้านล่างๆนะครับ อ่า นี่เจอแล้ว โอเค เรากดดาวน์โหลดไปเลยครับ อพอกดเข้าไปแล้วเวอร์ชัน หกจุดสามจุดหกหนึ่งหนึ่งสาม อันเนี้ย มันก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ เลือกมา อันนี้ให้เลือกตัวแรกนะครับ หรือว่าดูตาม อ่า กดเข้าไปเลยครับ โอเค อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดูตามกรอบที่ผมวงไว้ให้เลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ โอเค แล้วกดตกลง ครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็คลิกดูรายละเอียดได้นะครับ อ่า มันก็จะรอว่า ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ ถ้าใครเน็ตเร็วก็แป๊บเดียวครับ นี่เน็ตผม ค่อนข้างที่จะช้าหน่อย โอเค อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วครับ ก็กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ ติดตั้งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ก็เสร็จก็กด ครับหลังจากที่เราติดตั้ง Android Auto เสร็จแล้วครับ เราก็จะเข้ามาตั้งค่าในแอปของมันนะครับ ก็คือเพื่อที่จะให้มันเป็นโหมดสำหรับนักพัฒนานะครับมันจะแก้ไขข้อมูลบางอย่างได้นะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ search คำว่า Android Auto นะครับ เจอแล้วครับ ก็กดเข้าไปครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ ก็คือไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมในแอปครับ กดเข้าไปครับ อันนี้ตั้งแต่ติดตั้งมามันจะเปิดขึ้นให้เองครับ ถ้ามันไม่เปิดก็เปิดตามในในคลิปเลยนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็ไปที่เวอร์ชันนะครับ อันนี้คลิกที่เวอร์ชันประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้งนะครับคลิกเข้าไปเลย คลิกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นโหมดสำหรับนักพัฒนานะครับกดเข้าไป เข้าไป อ่า เนี่ย มันก็จะเป็นสำหรับนักพัฒนานะครับ ก็กดตกลงเข้าไปครับ อันนี้เสร็จนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงไข่ปลาสามจุดข้างบนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ไปที่การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนานะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็คือไปความละเอียดของวิดีโอนะครับ อันนี้ความละเอียดของวิดีโอจะไปแสดงที่หน้าจอของรถยนต์เรานะครับ อันนี้ผมใช้ตัวอย่างเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เรากดโอเคไป จากนั้นก็ไปติ๊กแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับ อันนี้ต้องติ๊กนะครับ อันนี้ก็เสร็จครับกดออกไป ส่วนอื่นๆก็อันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะครับแล้วก็กดออกไปครับ อันนี้ก็กดออกไป อันนี้เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าในแอปนะครับ โอเค นี่ก็ออกไปได้เลยครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับ ดาวน์โหลด AAstore แล้วก็ติดตั้งลงเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ AAstore นะครับ มันก็เป็นแหล่งรวมแอปที่เป็นไฟล์ เอ พี เค ครับ ก็คล้ายๆกับ Play Store กับ App Store ครับ อันนี้ก็ไปที่ Google นะครับ นี่ก็พิมพ์เข้าไปว่า AAstore ดอท เอ พี เค ครับ ครับ อ่า นี่ก็เจอแล้ว โอเคครับ นี่ แล้วก็คลิกเข้าไป ผมจะใส่กรอบแดงไว้ให้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อที่คนดูนะครับ อ่า นี่คลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ รอประมาณ ห้า วินะครับ อ่า มันกำลังนับถอยหลัง ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปครับ อ่า ครับ ก็ คลิกไปที่รายละเอียดการดาวน์โหลดนะครับ เข้าไป อ่า ก็จะเจอที่เป็นแอป AAstore ของเรา เรากดเข้าไปครับ แล้วก็ติดตั้ง รอแป๊บหนึ่งครับ อ่า ก็กดเปิด ครับ หน้าตาของ AAstore นะครับ ก็จะมีแอปหลายอย่างครับ อันนี้เลื่อนลงมา ตัวที่เราจะเอา ก็จะเป็นตัว CarStream นะครับ อ่า ก็ กดเข้าไป ครับ ก็กด continue ไปครับ ตามที่ผมวงไว้ให้เลยนะครับ ก็กด install รอแป๊บหนึ่งครับ ให้เครื่องมันติดตั้ง อ่า ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ มันจะเด้งขึ้นมาให้เองนะครับ ค่ะ อ่า ก็ไปเปิด อ่า อนุญาตแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็เปิดไป ก็ ติดตั้งนะครับ นี่ก็เปิดมา อันนี้ก็จะถามเหมือนเราติดตั้งแอปปกตินะครับ แล้วก็ อนุญาตไปตัวอย่างผมใช้ขณะใช้แอปนะครับ อันนี้ก็อนุญาตไป อ่า ครับ นี่ก็ได้แล้วที่เป็น CarStream ที่จะไปโชว์บนหน้าจอรถยนต์เราได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าเราอยากจะดู ทีวีออนไลน์แล้วก็ทำได้นะครับ ก็คือตามผมเลยพิมพ์ Google เข้าไป อ่า Google แล้วเราก็ search ไปครับ search ไปข้างในก็เราก็ search คำว่าทีวีอะไรก็ได้ครับ จะเด้งขึ้นมา อ่า นี่ตัวอย่างมันจะมีที่ผมเคย search ไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยครับ กดเลื่อนดู อ่า เราจะดูอันไหนเราก็เลือกเลย นะครับ ผมกดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เป็นช่องที่สามารถดูได้นะครับ อ่า แล้วก็ไป กดบันทึกไว้นะครับ กด ที่จดจำนะครับ เครื่องหมายบวก กดเสร็จ อ่า เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเพิ่มแล้ว อ่า อันนี้ก็เสร็จครับ อันนี้เหมือนเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากดูทีวีบน รถด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตรวจดูว่าแอป CarStream เนี่ยไปอยู่ใน Android Auto แล้วหรือยังนะครับ อ่า ก็ไปที่ตั้งค่า อ่า ไปที่ Search นะครับ แล้วก็ Search คำว่า Android Auto เหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ขึ้นมาแล้วกดเข้าไป ครับ แล้วก็เลื่อนมา ครับ แล้วก็ไป การตั้งค่าเพิ่มเติมในแอปนะครับ กดเข้าไป อ่า แล้วก็ไปที่ทั่วไปนะครับ กด อ่า เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว อ่า Car Stream Player อันนี้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะ ไปแสดงบนหน้าจอรถยนต์เราทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ต้องการตัวไหนก็ติ๊กออก เสร็จแล้วก็ออกไป ครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็คือดาวน์โหลด Android Auto เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้า เราเอาไปต่อกับรถยนต์เราแล้ว ถ้าไม่ใช่เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ มันก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ก็จะบังคับให้เราอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ อันนี้ไปที่ Google นะครับ แล้วก็กด Android Auto นะครับ ที่เป็น เอ พี เค ครับ ทำตามวิดีโอเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อที่ง่ายต่อการดาวน์โหลด ครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา อ่า อันนี้ก็จะเจอที่เป็นเวอร์ชั่น ล่าสุดนะครับ หกจุดเก้า เนี่ย เรากดเข้าไปเลย มีโฆษณาเด้งขึ้นมาปิดนะครับ อันนี้ก็กดออกไป ครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาครับ อ่า มันก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ อันนี้ผมเลือกของตัวบนนะ โอเค แล้วก็กดคลิก อ่า เครื่องก็ จะส่งลิงก์ดาวน์โหลด อ่า ครับ นี่ก็เป็น ที่เราโดด อ่า กดครับ กดตกลงไปนะครับ ไปที่รายละเอียดนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เสร็จก็กดเข้าไปนะครับ ก็ติดตั้งครับ อันนี้เวอร์ชันจะถูกอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ผู้พัฒนานะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จออกไป ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่หกนะครับ ต่อโทรศัพท์เราเข้ากับหน้าจอรถยนต์นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองจากที่เราติดตั้ง Android Auto ใส่ในเครื่องแล้วนะครับ เราก็จะมาทดลอง อ ต่อใส่กับรถยนต์นะครับ อันนี้ทดลองกับตัว Civic นะครับ นี้ สองพันสิบแปด เราก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไป ครับ นี่หน้าจอแล้วเนาะ อันนี้สายแนะนำให้เป็นสายที่มา กับตัวโทรศัพท์นะครับ ถ้าสายที่เราซื้อมาต่างหาก อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ผม สายต่อโทรศัพท์ อ่าครับ อันนี้มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ หน้าจอเนาะ โอเค ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อน อ่า มันก็จะบอกว่า นี่ผมถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ กดถัดไป ตกลงเนาะ อ่า ดูหน้าจอนะครับทีเนี้ย กำลังโหลดข้อมูลอยู่ อ่า ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ ตกลงนะครับ อ่า นี่ขึ้นมาแล้ว ทดสอบนะครับ อันนี้แมป อ่า เดี๋ยวลองกดดูนะ กดแมป เหมือนมันกดไม่ไปนะ อ๋อ มันหน่วงนะครับ โทษที อ่ะ มาแล้ว ทดลองเนาะ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่โทรศัพท์หรือที่อะไรนะครับ มันช้า หรือว่าเน็ตผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า ดูได้แล้วครับ
มีโปรไบโอติกและวิตามินซีสูง
แต่เน็ตผมมันช้านิดนึงนะ กดเต็มจอก็ แล้วก็ส่วนเพิ่มเติมที่ผมเอาใส่เข้ามา ที่ในในคลิปนะครับ ในช่วงแรก อ่ะ เนี่ยเรากดมา แล้วก็จะมีพวกทีวีออนไลน์อะไรพวกนี้ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลย มันก็จะลิงก์เป็นทีวีครับ ถ้าเราจะดูเราก็กดเข้าไปได้เลย อันนี้ผมขออนุญาตกดออกก่อนนะ เพราะว่าเน็ตผมมันช้า ครับ ถ้าเราจะสามารถกดพูดจะเลือกเพลงอะไรก็ใช้ไมค์นะครับ กดไมค์ ต่อได้เลย กดกลับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาที่ แมป เอ้า เมื่อกี้กดแมปไม่เข้า อ่า นี่มาแล้ว นี่ได้นะ ถ้าเราจะค้นหาก็ ค้นหาเลย หรือว่า กดปุ่มพูดก็ได้ตามปกติครับ เซิร์ช ไปบางนา ไปบางนา
กำลังนำทางไปยังเขตบางนา
อ่าครับ ก็ใช้ได้ปกติเนาะ โอเค เนี่ยครับ สามารถใช้ได้แล้ว อ๋อ อันนี้รถมันจอดอยู่นะครับ รถบางรุ่นมันจะเหมือนบล็อกนะ เดี๋ยวผม ทดลองให้ดู อ่ะ เอาที่เป็นมีคลิปดีกว่า อ่ะ ทดลองเนาะ เปิดเสียง อ่ะ เพิ่มเสียง
I will always remember day you kissed my lips light as a feather.
อันนี้มันอยู่เกียร์ P นะครับ
And it went just like
ถ้าเราเลื่อนมา อยู่เกียร์ D ปึ๊บ มันจะหยุดเพราะว่ามันตัดไปที่กล้องครับ ก็สามารถกดเล่นได้เลย ไม่มีการล็อกเวลาเราขับรถเล่นนะครับ อันนี้สามารถดูได้ บางทีเราเปิดไฟเลี้ยว รถบางรุ่นมันจะมีไฟ อ่า เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ มันมีกล้องด้านข้างนะครับ มันก็จะตัดภาพไป ถ้าเราปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ มันก็จะเด้งมา
We were only
อ่า โอเคครับ ประมาณนี้ครับ
but acting like grown-ups, like we are the present. Drinking from plastic.
ครับ นี่เราก็มาทดลองกับเชฟนะครับ นี่เชฟ สองพันสิบเก้า ทดลองเนาะ อ่าครับ หน้าจอจะขึ้นมา อ่า ลองกดเข้าก่อน โอเค เดี๋ยวผมถัด มันบอกว่าไม่สามารถ เชื่อมต่อได้ในขณะนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย มันให้เราเช็คโทรศัพท์เราก่อน โอเค กดไปที่ ต่อไป โอเค อ่า นี่ อันนี้มันเชื่อมกับตัวอื่นอยู่ครับ อ่า มันก็เด้งขึ้นมาได้เลยครับ ก่อนนะ อ่า ขึ้นมาเหมือนกัน อ่า มันจะลิงก์ข้อมูลเก่านะครับ ไอ้ที่เราเปิดเมื่อกี้
I will always remember that you kissed my
อ่า หน้าจอเราก็จะไม่แสดงอะไรนะครับ มันจะแสดงผลที่ ใน display บนรถอย่างเดียวเลย เราสามารถเลือกได้บนนั้นเลยครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับวิธีการต่อ Android Auto เข้ากับรถยนต์นะครับ อันนี้ก็ไปลองทำดูกันได้นะครับ อันนี้ไม่ยากหรอกผมว่าทุกคนก็สามารถทำได้ครับ หรือว่าถ้าใครลองทำแล้วยังติดปัญหาอะไรตรงไหน สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยตอบ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม PK Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ